สุขสันต์วันแม่นะครับทุกคน ถ้าพูดถึงแม่ในวงการฟุตบอลทุกคนจะนึกถึงใครกัน ผมเชื่อว่ากว่า 90% จะนึกถึงแม่คนเดียวกันคือแม่ของอาเดรียง ราบิโอ นี่น่าจะเป็นหนึ่งในต้นฉบับของคำว่า แล้วแต่แม่คุณ ช่างแม่คุณแล้วกัน <laughs> ไปฟังเรื่องราวกัน ราบิโอโตมาที่ฝรั่งเศส เติบโตมาอย่างดีครับ พ่อแม่ก็ให้การสนับสนุนการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างดี ฝึกอยู่ที่ศูนย์ฝึกชื่อว่าเครเตยที่ฝรั่งเศส พออายุครบ 13 ขวบก็ไปเตะตาแมวมองของแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้ถูกดึงเข้าไปสู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เพราะคุณพ่อของทางราบิโอเนี่ยป่วยติดเตียงครับทำให้ไม่สามารถดูแลลูกได้เหมือนเดิมทำให้คุณแม่ของราบิโอเนี่ยรับหน้าที่ดูแลลูกเองแล้วก็จัดการเป็นเอเย่นต์ของนักเตะเอง และปัญหาแรกก็เกิดขึ้นครับ เพราะคุณแม่ของราบิโอเนี่ยไม่พอใจที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถการันตีได้ว่าถ้าราบิโอเนี่ยอายุครบ 17 ปีแล้ว จะให้สัญญาอาชีพให้กับราบิโอได้ อยู่กับซิตี้ได้ไม่เกิน 2 ปีครับ คุณแม่ของราบิโอก็พาลูกชายกลับฝรั่งเศส และได้ถูกดึงไปโดยปารีสแซงต์แชร์กแมง พอมาอยู่ปารีสเนี่ยคุณแม่ก็แฮปปี้เลยได้กลับมาบ้านเกิดด้วยพร้อมกับลูกชายเนี่ยการันตีได้สัญญาอาชีพเมื่ออายุครบ 17 ปี และก็ได้สัญญาอาชีพจริงๆ พร้อมดันขึ้นชุดใหญ่ได้ตอนอายุครบ 17 หลังจากขึ้นทีมชุดใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงในยุคของคาร์โลแอนเชลติได้ก็ยืนระยะเป็นตัวจริงยาวๆเลย อยู่กับปารีสชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2018 นะแต่ระหว่างทางนั้นคุณแม่ก็มาป่วนในอาชีพของเขาเหมือนกัน มีช่วงเบรกหนีหนาวของฤดูกาลหนึ่งที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยบินมาเก็บตัวซ้อมที่กาตาร์คุณแม่เขาครับดันไปขอให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยออกค่าตั๋วให้คุณแม่เนี่ยเดินทางไปกาตาร์ด้วย แต่สโมสรมองว่ามันไม่ใช่เรื่องครับก็เลยไม่ได้ตามใจแม่ให้ตั๋วคุณแม่ไป คุณแม่ก็เลยไม่ยอมใจเหมือนกันครับไม่ส่งลูกบินไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่กาตาร์ซะงั้น สโมสรก็เลยทำโทษครับปล่อยยืมราบิโอไปที่ตูลูสปี 2014 มีข่าวด้วยว่าราบิโอจะย้ายไปโรม่าแต่คุณแม่นี่แหละไปวีนครับถูกเรียกไปเชิญคุยกับตัวแทนของทางโรม่าแต่คุณแม่ไม่ยอมครับอยากคุยกับโค้ชหรือคนที่สูงกว่านั้นเท่านั้นทางโรม่าก็เลยปฏิเสธครับเพราะไม่พอใจคุณแม่นี่แหละแล้วท้ายๆสัญญากับปารีสเนี่ยราบิโอก็มีข่าวเสียหายครับเรื่องการหนีเที่ยวนู่นนี่นั่นปารีสก็เลย drop ให้ราบิโอเนี่ยไม่มีชื่อบ้างเป็นตัวสำรองบ้างตัดชื่อจากรายการ UCL บ้าง คุณแม่ก็ไม่พอใจอีกครับก็เลยโวยวายด่าสโมสรแล้วก็ปล่อยให้หมดสัญญาจะได้ย้ายตัวออกไปฟรีๆเสร็จแล้วก็ย้ายไปยูเวนตุสนะทำผลงานได้ดีเลยถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงที่ราบิโอเนี่ยเข้าสู่ช่วงพีคที่สุดของอาชีพและก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแต่เพราะคุณแม่เนี่ยแหละไม่พอใจกับการค่าเหนื่อยมันมีกรณีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นถ้าได้ไป UCL ค่าเหนื่อยเท่านึงไม่ได้ไปต้องลดค่าเหนื่อยคุณแม่ไม่ยอมเรื่องการเงินก็เลยอยู่กับยูเวนตุสต่อไปยาวๆครับเท่านั้นยังไม่พอนะคุณแม่ไปมีเรื่องในทีมชาติด้วยราบิโอถูกเรียกเป็น list รายชื่อสำรองในชุดลุยฟุตบอลโลก 2018 ที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์แต่ถูกเรียกเป็น list รายชื่อสำรองครับคุณแม่ไม่พอใจก็เลยให้ตัดชื่อราบิโอออกไปเลยสุดท้ายก็พลาดการชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกไปหรือฟุตบอลยูโร 2022 ก็มีการไปด่าครอบครัวของเอ็มบัปเป้และพอล พ็อกบาต่อหน้าเพราะ2คนนี้ทำพลาดตกรอบฟุตบอลยูโรฤดูกาลนี้คุณแม่กับคุณลูกก็อยู่ที่มาร์เซยนะเป็นกำลังหลักของมาร์เซยพาทีมได้ไป UCL ด้วยนั่นแหละนี่ก็คือเรื่องราวของนักเตะพรสวรรค์สูงคนหนึ่งที่พลาดโอกาสสำคัญกับทีมชาติและสโมสรเพราะแม่ของเขาสุขสันต์วันแม่ครับ